สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ ยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox ภายในแมพ Dandy World แต่ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาเนี่ยแหม่ในคลิปที่แล้วผมลืมเลยนะครับ ว่าผมเก็บตัวอะไรบางอย่างครบไปแล้ว นี่ฮะแอสโฮโอ้โห ตอนนั้นคือเหนื่อยใจอะครับ เลยรีบปิดคลิปเนาะเนื่องจากโดนเข้าด้านหลังนั่นเอง <laughs> โอเค ช่างมันเก็บมานะครับ เดี๋ยวเราไปดู Trinket กัน Trinket นี่ครับ ก็จะเป็นหมวกนั่นเอง จะเพิ่มอะไรบ้างเนี่ย เพิ่มการ Regen Stamina นะครับ 40% เมื่อทำการสกัดน้ำดำอยู่ โอ้ น่าสนใจ น่าสนใจ ก็คือถ้าใส่อันนี้เข้าไปเนี่ย stamina น่าจะแทบไม่มีวันหมดเลยก็ได้ <laughs> หนีเติมหนีเติมอะไรประมาณเนี้ย ค่อยว่ากัน เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปดูสิ่งนี้ก่อน นี่ครับ <laughs> นี่ครับ ผู้สร้างเขาไม่ได้ใจร้ายอะไรขนาดนั้น เขายังคงให้โอกาสสำหรับคนที่ยังเก็บไม่ครบอยู่ ซึ่งก็คือผมนั่นเอง มาอีกแล้วครับ ในคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มไปเลย โรเจอร์นี่ครับ แล้วก็เล่นมาเลย โอเค ในคลิปนี้ก็จะเล่นโรเจอร์นะครับ เพื่อที่จะไปเก็บ Bassie ให้ครบนั่นเอง คืออาจจะไม่ได้ครบในคลิปนี้นะ บอกไว้ก่อน เพราะว่าตอนนี้ผมเก็บได้อยู่ที่ 63% มันยังขาดอีกเยอะเลย งั้นเดี๋ยวผมลองคำนวณสักเล็กน้อยนะ ว่าจะต้องเล่นอีกสักกี่รอบถึงจะเจอถ้าเล่นโรเจอร์ เผื่อในคลิปนี้ผมอาจจะเจอครบเลยก็ได้ โอเคครับ ผมไปดูมาแล้ว ไม่ใช่ไปดู ไปคำนวณมา คือถ้าเล่นโรเจอร์เนี่ย ผมจะต้องเจอตัวนี้ถึง 3 ครั้งด้วยกัน โอ้ มันก็น้อยอยู่นะ แค่ 3 ตัวเท่านั้นครับ คือเจอ 3 ตัวในเกมเดียวเนี่ยมันเคยเกิดขึ้นแล้ว คือมันเป็นไปได้ โดยการเจอ 3 ตัวเนี่ย ผมจะได้การวิจัยอยู่ที่ 42% ซึ่งก็ครบเลยนะฮะ เจอ 2 ตัวไม่ได้นะครับ ไม่ครบ ต้องเจอ 3 ตัว ถึงจะเก็บจนครบนั่นเอง เอาละเป้าหมายของคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนฮะ ขอเถอะเจอ 3 ตัวซื้อเลย จะได้จบๆนะ ขอแค่นี้เลยครับ ยังไงก็เข้าเกมกันเลยดีกว่า Let's go <laughs> โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับ โรเจอร์ 4 ตัวด้วยกัน นี่มันทีมเก็บวิจัยชัดๆ <laughs> ก็อย่างน้อยก็โอเคหน่อย ทีมนี้มีเป้าหมายเดียวกันนะครับ ก็คือมาตามเก็บวิจัยแค่นั้นเลย ถือว่าดีมากๆ ก็หวังจริงๆนะครับ ว่าจะไปให้ได้สัก 10 ชั้นนะ ขอแค่นั้นเลย ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติม ยังไงเดี๋ยวชั้นที่ 5 ก็ไปเจอกันนะครับ มาครับชั้นที่ 5 จะเจอเลยไหมเอ่ย โอเค เอ็กซัน 1 ตัว คิดว่าก็ไม่น่าจะเจอ แต่การเล่นรอบนี้คือผมผิดแผนไปเยอะมากๆนะครับ <laughs> คือไม่รู้ทำไมมาเล่นตัวนี้ทีไรแล้วมันเล่นยากกว่าตัวอื่นแบบมากๆเลยอะแถม Trinket ผมก็หยิบมาผิดด้วยนะครับ ก็ไม่เชิงว่าหยิบผิดหรอก ต้องบอกว่าลืมเปลี่ยน <laughs> ถึงจะถูกต้อง ผมน่าจะเอาไอ้นี่ออกมากกว่า แว่นขยาย แล้วก็ใส่ในส่วนของเพิ่มความเร็วมาน่าจะดีกว่า แต่ไม่เป็นไร มาแล้ว ก็เล่นกันไปอย่างต่อเนื่อง ก็หวังว่าระหว่างชั้นนี้น่าจะเจอนะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีในชั้นที่ 10 เลยละกัน ไปกันอย่างต่อเนื่องครับ Let's go เคมา ชั้นที่ 10 แล้ว และดูสูตรเพื่อนครับ <laughs> มีแบบนี้ด้วยเหรอ คือถ้าพิมพ์แบบนั้นเนี่ยมันจะเป็นแบบคือยังไงอ่ะ เป็นผู้สร้าง ถ้าเป็นผู้สร้างนะครับ มันก็จะเป็นคำสั่งอะไรพวกนี้เนาะ คือไม่ต้องผู้สร้างหรอกบางแมปมันก็ทำได้ หรือถ้าที่คุ้นๆหน่อยก็คือคำสั่งเต้นนั่นแหละ ในชั้นที่ 10 นี้มี ไหมเอ่ยนะครับ เท่าที่สำรวจดูก็ ยังไม่เจออีกอะเนี่ย <laughs> ชีวิต ยังไม่เจออีก เอ้ย จะเครซี่ครับ เอ็งไปซ่อนตรงไหนเนี่ย เอาละเหมือนสูตรของเพื่อนจะทำงาน ไม่สิต้องบอกว่าไม่ได้ผลนะ ก็ไม่จำเป็นต้องไปพิมพ์ก็ได้นะครับ มันอยู่ที่ดวง เห็นคนนั้นพิมพ์มา 4-5 ชั้นแล้ว <laughs> ก็ยังไม่เจอนะครับ อ่ะ ช่างเตอะ วันนี้กะเจอแบบ 2 ตัวขึ้นเลยนะ เอาจริงๆ หรือถ้าเป็นไปได้นี่จบคลิปนี้เลย เก็บครบจบในคลิปนี้ไปเลย <laughs> จะได้ไปเล่นแมปอื่นบ้าง ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ และที่ตามๆมาเนี่ยเหมือนแมปอื่นๆก็น่าจะมีอัปเดตมาเรื่อยๆแล้วนะ <laughs> ยังไม่ได้ไปเล่นเลย อ่ะ ค่อยว่ากัน เดี๋ยวไปเจอกันในชั้นที่ 15 แล้วกันเนาะ ถ้าไปถึงนะ ไม่ต้องถึงการันตีก็ได้ เอาแค่พอหอมปากหอมคอ ยังไงก็ไปกันต่อครับ Let's go มาครับ ชั้นที่ 15 แล้ว เอ้ย เจอเธอเหลือหัวใจดวงเดียวแล้วเนี่ย <laughs> จากที่ดู ไม่เจอครับ เฮ้ย ไม่เจอ ไม่เจอ ต้องไปการันตีจริงๆอ่ะเนี่ย การันตีเลยเหรอ โอ้โห เศร้าใจ กะแบบเจอถี่ๆเลยนะครับ คลิปนี้เนี่ย <laughs> แต่เหมือนว่ามันต้องไปการันตีอีกแล้วอะชีวิต อ่ะ ไม่มีทางอื่นแล้วครับ นอกจากต้องไปจริงๆ ยังดีนะครับที่อีกคนนึงเนี่ยเล่นเป็น คือช่วยสกัดน้ำดำเนี่ย ผมขอแค่นี้เลย ช่วยสกัดน้ำดำแค่นี้ก็พอ ไม่จำเป็นต้องเล่นแพรวๆ แค่ช่วยสกัดน้ำดำ แล้วก็ตอนห้องมืดอีก อันนี้ช่วยหน่อย เข้าใจว่ากลัวแต่ว่าช่วยหน่อย ออกจากหน้าประตูมาหน่อย อ่ะ ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ ก็ไปกันอย่างต่อเนื่อง เฮ้ย สุดท้ายก็การันตีจนได้ <laughs> สุดๆครับอันนี้ดวงก็แทบไม่ค่อยมีเลยนะกล่องพยาบาลนี่คือมาแบบฉลับฉลับอะมานิดมาหน่อยให้พอไปได้ทีละนิดทีละหน่อยจนมาได้ครับแล้วก็เพื่อนคนนี้นี่เล่นเก่งมากๆนะฮะคือแบบสุดยอดมากๆดูดิครับโรเจอร์มาได้ยันชั้นที่20อะ <laughs> การันตีเลยอะก็เดี๋ยวมาเก็บกันฮะไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่อนจะไปต่อไหมเอาละก่อนอื่นก็ต้องเก็บในส่วนของการวิจัยก่อนก่อนที่จะไปให้เห็นนั่นเองเพื่อนตกใจอะไรเนี่ยนี่มันชั้นที่20การันตีแล้วเพื่อนไม่ต้องตกใจเพื่อน <laughs> มันมา 100% หาอันอื่นเจอแล้วหนึ่งเจอแล้วหนึ่งโอเครีบหารีบหาจะได้สบายใจหน่อยนะครับกว่าจะมาได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเรียบร้อยครบแล้วเอาละไปกันต่อไปเพื่อนคือผมยังไปได้เรื่อยๆอยู่นะครับหวังว่ามันจะมาอีกสักรอบคือเพื่อนคนนี้เขาแค่ต้องการเจอแค่ตัวเดียวนะครับแต่ส่วนผมนี่ต้องการ3ตัว3ตัวด้วยกันโอ้ตรงนั้นมีเมดด้วยตรงนั้นมี med kit ตรงนั้นมี med kit ผมขอไปเก็บก่อนไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวจะลอง ยื้อไปอีกสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับคิดว่าน่าจะได้นะเอาละบาซี่เห็นก่อนให้บาซี่เห็นก่อนจะได้สบายใจนะครับบาซี่เห็นเห็นสิเห็นโอเค วิ่งวิ่งเลยวิ่งเลยเห็นแล้ววิ่งเลย <laughs> เห็นแล้ววิ่งเลยโอเค ใจล่มๆล่มๆครับล่มๆไว้ก่อนตั้งสติกันก่อนเอาละในเมื่อตอนนี้ก็ทำเงื่อนไขครบทุกอย่างแล้วเดี๋ยวผมจะเอ้ยเอาไขเห็นเนี่ยแป๊บนึงออก เอ็งมาจากใสนี่โอ้โห ชีวิต อุตส่าห์จะไปอีกสักเล็กน้อยโดนไอ้เจ้าตัวนี้ขวางทาง <laughs> อ่ะจะลองดูนะครับว่าจะไปได้อีกไหมอยากเจออีกตัวแบบคุ้มๆเลยอ่ะ ไม่รอด อีกแค่นิดเดียวเครื่องเดียวเอง โอเคหวังว่าจะเจอ2ตัวอย่างน้อย2ตัวเนี่ย มันก็ดีแล้วแต่ว่าเจอตัวเดียวครับขึ้นมาที่ 77% อ่ะยังอีกก็ไม่ได้นานและถ้าเล่นโรเจอร์นะครับเอาเป็นว่าไปยันการันตีได้แต่ว่าต้องมีเพื่อนอีกคนหนึ่งอะที่เก่งๆหน่อยช่วยกันไปอะไม่งั้นเกมมันจะนานแน่นอนถ้าเล่นคนเดียวนะ ถ้าผมเล่นโรเจอร์ผมก็ต้องเจออีก2รอบนะครับถึงจะเก็บครบ 100% นั่นเองเงื่อนไขก็มีประมาณนี้ครับไม่ได้ยากอะไรมากมาย <laughs> ไม่ได้ยากเลยโอเควันนี้วันที่17นะก็เหลืออีก3วันด้วยกันเอาเป็นว่า2วันแล้วกันเนาะเผื่อวันสุดท้ายผมเข้าไปเล่นไม่ทันเอาเป็นว่า deadline 2วันสุดท้ายนี้แล้วนะครับถ้าใครยังเก็บไม่ครบก็รีบเก็บกันได้เลยเอาละคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้าแล้วกันแต่แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วยก็เป็นคลิปสนุกๆจากผมได้แหละลองกดเข้าไปดูกันได้แล้วก็ฝากการสมัครสมาชิกไปด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นั้นสวัสดีครับผม